มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตรลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเร่งพัฒนาฟื้นฟูดินแนะใช้อย่างเหมาะสมหนุนเกษตรกรปลูกพืชหลากหลายสร้างรายได้ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นายอิทธิศิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ตรวจราชการในจังหวัดสกลนครเพื่อมอบนโยบายพบปะเกษตรกรและรับฟังปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่พร้อมมอบปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรว่า จากข้อมูลพื้นที่ทำการเกษตรของจังหวัดสกลนครพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินลูกรังมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำเกษตรกรต้องการมีการปรับปรุงบำรุงดินเช่นการไถกลบตอสั่งฟางข้าว การหว่านพืชปุ๋ยสด การใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปรับปรุงดินอีกทั้งเกษตรกรควรจะมีการปรับกิจกรรมการทำนาอย่างเดียวมาทำเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่น การขุดสระสำรองน้ำไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนในส่วนของการใช้น้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่แหล่งน้ำหลักมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยหินสะแหนใหญ่ ต้องมีการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับการเกษตรโดยเฉพาะการทำนาหรือปลูกพืชอื่นๆในพื้นที่ให้มากขึ้นรองรับการทำเกษตรที่มีความหลากหลายให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการสนับสนุนผนึกความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดเข้ามาส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งกินดีอยู่ดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับนโยบายการจัดที่ดินทำกินแก่เกษตรกรในการเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เพื่อเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังคงสานต่อและเร่งแจกโฉนดให้ครบตามเป้าหมาย 22 ล้านไร่ในปี 2568 เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดการเข้าถึงโอกาสการให้บริการภาครัฐโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เพิ่มมากขึ้นมีทางเลือกในการพัฒนาที่ดินและพัฒนาอาชีพของตนเองตั้งคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ภายในงานรัฐมนตรีช่วยอิทธิยังได้มอบปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาทิมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน150ราย200แปลงมอบสารปรับปรุงดินมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยมอบพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 10,000 ตัว มอบกรรมสิทธิ์โคกระบือพร้อมด้วยเวชภัณฑ์มอบปัจจัยการผลิตภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวในโครงการส่งเสริมมูลค่าเพิ่มกับสินค้าเกษตรอัตลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ด้านบ่อนไหมเป็นต้น จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว